ห้ามกินถั่ว ธัญพืชข้าวโอ๊ต ถั่วดำเนี่ยห้าม ขนมที่จะไปซื้อขนมโกถั่วก็ห้ามข้าวเหนียวห้ามข้าวไอเนี่ยข้าวหลามอ่ะห้ามไม่ถั่ว น้ำเต้าหู้ห้าม
เกี่ยวอะไรกับน้ำเต้าหู้อ่ะ
มีถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้แก้วสุดท้ายกินไปแล้วอดกินต่อไปโกโก้ห้ามช็อกโกแลต ห้ามบะหมี่
เออเออห้ามหมด
ห้าม <laughs> เพราะว่า อะไรมีส่วนผสมของไข่แดง
ปัสดีอดตาย
ห้ามทองหยอดห้ามทองหยิบห้าม
อดตายไง กินทุกอย่าง
ปลาที่กินทั้งกระดูกห้ามกุ้งแห้งห้าม ส้มตำเนี้ยห้ามกินกุ้งแห้งกินได้แต่เส้น
ไม่กิน
แล้วก็ห้ามกินถั่วในส้มตำด้วยห้ามกิน เข้าใจยัง
นะ
เข้าใจยัง
ไม่เข้าใจ
เครื่องดื่มที่มีสีเข้มชากาแฟโกโก้ช็อกโกแลต ห้าม
กินน้ำเปล่า
ทำได้เปล่า โกโก้แก้วสุดท้ายคือโกโก้วันนี้นะแก้วสุดท้ายแล้ว
เออ
ละเมียดกินบอกค่อยๆละเมียดกินก่อน วันนี้เป็นแก้วสุดท้ายของลือแล้วลือจะต้องกินน้ำเปล่าในวันพรุ่งนี้ โอเคยัง
ไม่โอเค
โอเคไหม
ไม่ค่อยโอเค
<laughs> ทำไมไม่โอเค
ก็ไม่ค่อยโอเค
เดี๋ยวเป้ยจะบอกอาหารที่โตโกกินได้
น้ำเปล่า
<laughs> ข้าวต้ม น้ำเปล่า